สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้อง ร้องข่าวค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ร้องข่าวนะครับผม และผมพฤทธิ์แก้วพิบูลครับสวัสดีพี่ปรางด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องพีนะคะ
สวัสดีนะฮะเราก็ทักทายคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ทักทายกันเองด้วยสวัสดีช่างภาพด้วยแล้วกันนะครับพี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะต้อง สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะคะพณท่านนายกรัฐมนตรีเองได้เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ใช่
ร่วมใจการใส่เสื้อสีฟ้านะคะแล้วก็สวมใส่ผ้าไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ อืม
วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์นี้ใครมีเสื้อผ้าไทยหรือว่าสีฟ้าเนี่ยก็เอามาสวมใส่กัน
ขออนุญาตเรื่องของฉีกแนวนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
บางคนบอกว่าผ้าไทยเนี่ยจำเป็นต้องเป็นผ้าไหมไหมนะครับไม่จำเป็นคำว่าผ้าไทยนั้นคือผ้าที่มีถูกต้องครับผมเจอแล้วหนึ่งท่านใช่
ไม่จำเป็นนะ ผ้าขาวม้า หม้อห้อม นะ
เมื่อเช้า
ที่ไหนคะ
ที่หนึ่งนะฮะช่องหนึ่งใส่ผ้าขาวม้าจัดรายการ
ที่หนึ่ง น่ารักมาก
ชมผมใช่ไหมครับผมเองนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ น่ารัก
คือหาผ้าไทยไม่ได้จริงผ้าขาวม้ามาพันคอแล้วก็จัดรายการเลยแต่ว่าข้างในก็เป็นเสื้อสีฟ้าเรียบร้อย
น่ารักนะน่ารัก
ขอบคุณที่ชมครับพี่นานๆชมทีนะฮะ
นานๆเราจะญาติดีกันว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ คุณผู้ชมครับวันนี้คือสัปดาห์วันแม่ฉะนั้นแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงครับแม่เฝ้าหวงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปลแม่เฝ้าโอละเฮกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่อาจหันเหไปจนไกลครับ
อ่ะ ค่ะ
อะไรครับพี่ผมพูดถึงความสำคัญของแม่ครับผม
เรียนเช็ดน้ำตาเลยคุณ
เพลงนี้ได้ยินมาก่อนได้ใช่ไหมฮะ
เช็ดน้ำตาเพราะไม่คิดว่าคุณจะเป็นผู้ชายที่ซาบซึ้งขนาดนี้
ครับผม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
โอ้ยตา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 ย
นะฮะผมเป็นคนรักแม่พี่ปังรักแม่ไหมฮะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นผู้ชายอ่อนโยน
อ่อนโยนครับผม
แต่ไม่อ่อนแอ
ไม่อ่อนแอไอ้ยะนะครับอย่างนี้นะครับ
ต้องบอกว่าช่องทางของเราค่ะยังเปิดรับเรื่องร้องราวร้องทุกข์นะคะของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะก็ร้องกันเข้ามาได้นะ
ใช่นะฮะก็จะร้องเพลงไทยฮิปฮอปป๊อปสากล R&B
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ร้องเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
อ๋อนะครับผมร้องเรียนหรือว่าร้องศึกษาเข้ามาได้ไหมฮะไม่ได้เหมือนกันนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับผม
ฉันขออุปกรณ์หน่อยได้ไหม
อะไรฮะ
บางทีเวลามุกไหนที่ไม่หาเขาต้องตีหัว
พี่นี่รายการสาระ
อ๋อโอเค
อันนั้นตลกไป
ฉันได้ตีติ๊กติ๊ก
พี่ตีผมกระโดด <laughs> ขี่คอนะครับผม
นะ อ่ะช่องทางก่อนเลยคุณเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
096ครับ858 7245ครับ
นอกจากนี้ค่ะ ID Line ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะตีฆ้อง .metrotv ค่ะ
หรือว่าสายด่วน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 เลยนะครับร้องทุกนั้น1 555 ครับ
ด่วนจีก็มีมาด้วยนะคะต้องบอกว่า
ใช่
199 ค่ะเป็นเบอร์ของพี่ๆสถานีดับเพลิงทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าที่เราเรียกว่าพี่ๆฮีโร่นั่นเองค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่ได้รีบมากแต่อย่างใดต้องการจะพรรณนาโวหารถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นส่ง
พรรณนาโวหารลองสิลอง
ทีมงานกทมคะ
ยกตัวอย่าง
ดิฉันรู้สึกว่าขณะนี้แถวบ้านดิฉันนั้นมีสรรพสัตว์มากมายไม่ว่าจะเป็นน้องตัวทองที่มีรูปลายลักษณะสวยงามมีความเป็นสิริมงคล
อันนี้คือพรรณนาโวหารเป็นการเรียงความนั่นเอง
มีงู ใช่อธิบายมา จ้าส่งมาได้ที่ตู้ปน5555ครับ
นะ วันนี้55ของเราไม่ค่อยมีพลัง
วันนี้ขอไม่ฮา1วัน เสียงไม่มี
<laughs> เสียงไม่มี
แค่แซะตัวเองออกมาจากที่นอนนะฮะแล้วก็เค้นเสียงออกมาตอนนี้ก็เรียกว่า
ถ้าจะยากแล้ว
ยากแล้วจริงๆขอให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผม
นะ ต้องบอกว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะเป็นเรื่องราวที่เรารอรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จริงๆนะคะตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองเรามาเริ่มต้นกันข่าวแรกเลยน้องพี
พูดถึงสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ของวันแม่
ใช่ค่ะ
กิจกรรมที่ผ่านมามีเรื่องเกี่ยวกับแม่บ้างไหมครับพี่ปางครับ
แน่นอนค่ะว่าต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะในเรื่องของพระคุณแม่นะคะกรุงเทพมหานครเองค่ะได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มีการมอบรางวัลค่ะแม่ตัวอย่างกรุงเทพมหานครเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางกรุงเทพมหานครนั้นได้จัดขึ้นเป็นการคัดเลือกแม่ตัวอย่างประจำปี 2558 ค่ะจาก 50 เขตทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะคะน้องพีโดยได้มีการคัดเลือกสำนักงานเขตละ
ครับพี่
1 คนด้วยนะคะรวมจำนวนแล้ว 50 คนค่ะจากแม่ที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไปพูดง่ายๆว่าถ้าคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นทำงานเพื่อสังคมนะคะก็ได้รับรางวัลนี้กันไปเลยค่ะโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านเป็นประธานในงานนี้ด้วยนะคะเป็นงานกิจกรรมเชิดชูเกียรติวันแม่ประจำปี
อือฮึ
2558 ค่ะมีการมอบโล่เกียรติคุณให้กับแม่ตัวอย่างของกรุงเทพมหานครค่ะงานนี้เขาจัดขึ้นที่ห้องราชเทวีแกรนด์บอลรูมโรงแรมเอเชียเขตราชเทวีนั่นเองนะคะดูสิคะท่านก็ได้มามอบ โล่นะคะให้กับแม่ตัวอย่างต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยอายุเหยียบร้อยนะแล้วก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังมีความจำดีดูท่านให้ศีลให้พรท่านผู้ว่าของเราด้วย
อืม ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม
นะคะน่ารักมากเลยเวลาเราเห็นคนแก่แบบนี้นะคะท่านจะรู้สึกแบบปลาบปลื้มที่ลูกๆหลานๆเนี่ยให้ความสำคัญกับท่านนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณแม่ของคุณผู้ชมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของลูกๆเช่นกันนะคะอันนี้เราเป็นเพียงตัวอย่างนะคะที่เราคัดสรรมาเพื่อมอบโล่แต่อย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าคุณแม่ทุกๆท่านมีคุณอันประเสริฐต่อคุณลูกๆแน่นอนนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนค่ะว่า
ครับ อือฮึ อือฮึ
สัปดาห์วันแม่แห่งชาติปีนี้เราไปกราบขอพรคุณแม่ของเราแล้วหรือยังที่สำคัญค่ะปีนี้นะคะเราร่วมแรงร่วมใจกันทำความดีถวายเป็นพระราชสดุดีนะคะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเราคิดจะทำความดีสักหนึ่งอย่างก็ถือว่าเป็นกุศลแล้วนะ
ครับผม ครับ
น้องพีคิดจะทำอะไรที่เป็นกุศลบ้างไหมคะ
ผมคิดหลายอย่างเลยครับ 1.
อะไรบ้างคะ
ทำงานหาเงินส่งให้แม่ครับ
ค่ะ ให้แม่ ที่สุดอ่ะ
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ไหม
เนื่องจากพี่พูดข่าวนี้นะครับผม
แล้วแม่คุณล่ะแม่คุณ
แม่คุณช่างแล้วครับผมเขาเกิดมาไม่ได้พร้อมเราแต่แม่นี่เกิดมากับเรานะครับผม
อ๋อ แม่เกิดมากับเราแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา
แม่เป็นคนให้กำเนิดเราอยู่กับเรามาตั้งแต่เรา
อ่ะ
ยังไม่จำยังไม่มี
แต่แม่คุณนี่ไม่ต้องให้
ช่างเถอะครับผมนะฮะคนเราไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใครเปิดโทรทัศน์ดูอยู่นะคะแม่คุณน้องพีเขาไม่ให้นะคะ
ไม่ใช่ครับ พี่เราสาระครับสาระเราพูดถึงสาระครับผมต้องซีเรียสเรื่องแม่
แต่ทีมงาน แต่ทีมงานเราเนี่ยแม่คุณเป็นอันดับหนึ่งนะ
ใช่โดยเฉพาะช่างภาพ
ช่างภาพของเรา
พานุวัฒน์นี่แหละครับผม
ช่างภาพมือหนึ่งเรานะ
มือหนึ่งนะครับผมไม่ขอเล่นแล้วกันวันนี้ข่าวเรื่องแม่ผมค่อนข้างซีเรียสแล้วค่อนข้างจริงจังนิดนึง
ค่ะ
ครับผมจริงจังนะครับผมถ้าใครไม่เคยเกิดมาโดยที่มีแม่ดูแลคนเดียวจะไม่เข้าใจนี่ผมซีเรียสผมดราม่า
โอ้ที่สุดน่ะร้องไห้มาก
นะฮะมาต่อที่ข่าวต่อไปบ้างแล้วกันนะครับข่าวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแม่ฉะนั้นเล่นได้นะครับผมเป็นข่าวของกิจกรรมการปั่นจักรยานนะครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะ ค่ะ
ยังไม่ถึงกิจกรรม One Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานเพลงนี้จำง่าย
อืม ค่ะ แต่ว่าหลายหน่วยงานเนี่ยเขาก็ได้มีให้ความสำคัญในเรื่องของการปั่นจักรยานนะคะมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการปั่นจักรยานมาเป็นระยะนะกรุงเทพมหานครเองก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ทั้งระยะแรกนะฮะระยะเริ่มต้นแล้วก็ระยะต่อไปด้วยนะครับกิจกรรมนี้เป็นการจัดปั่นจักรยานไปปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ
นะ ค่ะ
12 สิงหามหาราชินีและครับและฉลองครบรอบ 55 ปีมจธ.นะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเชิญชมเลยครับ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะก็เป็นการปั่นจักรยานเพื่อจะนำไปสู่นะครับกิจกรรมดีต่อมาโดยวันเสาร์ที่ผ่านมาครับท่านจุมพลสำเภาพลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
12 สิงหามหาราชินีและฉลองครบรอบ 55 ปีมจธ.นะครับในโครงการจักรยานประเพณีมจธ.บางมดบางขุนเทียนครั้งที่ 3 นะครับพร้อมนำปั่นจักรยานกับนักปั่นจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมกว่าย้ำนะครับ 5,000 คันนะครับ
อืม
เส้นทางปั่นจักรยานปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินีครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ปั่นไปตามเส้นทางจักรยานท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของกรุงเทพมหานครจุดเริ่มต้นที่บริเวณสนามฟุตบอลมจธ.บางมดนะครับเข้าซอยพุทธบูชา 36 ครับแล้วก็ผ่านโรงเรียนสวนกุหลาบ
ค่ะ
ธนบุรีเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลผ่านวัดประทีปพลีผลนะครับเข้าสู่ซอยเทียนทะเล 45 จนถึงมจธ.บางขุนเทียนนะฮะรวมระยะทาง 21.5 กิโลเมตรครับและร่วมกันถวายพระพรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินีและปลูกป่าชายเลนภายในมจท.บางขุนเทียนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับผม
ค่ะต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆนะคะมีเกิดขึ้นนะคะในเกือบทุกหน่วยงานเลยนะคะที่ได้มีการจัดขึ้นในสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินี้นะคะนอกจากนี้ในวันที่
ครับ
16 สิงหาคมที่น้องพีบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีกิจกรรมดีๆเช่นกันค่ะเขาบอกว่าทางขสมก.ค่ะมีการจัดกิจกรรมให้ขึ้นรถเมล์ฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ สำหรับกิจกรรมรถเมล์ฟรีก็สืบเนื่องจาก
ใช่ค่ะ
Bike for Mom หรือว่ากิจกรรมปั่นเพื่อแม่นะครับ
นั่นล่ะค่ะ นะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางขสมก.นั้นได้จัดขึ้นนะคะในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ล่ะค่ะขสมก.จะมีการบริการประชาชนให้ขึ้นรถเมล์ธรรมดาสีครีมแดง
อ๋อถ้าเป็นครีมซอสนี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ถ้าเป็น white sauce ก็ไม่ได้
จะอร่อยเกินไป
ต้องมีครีมแดงที่เป็นซอสมะเขือเทศ
ครีมแดงเท่านั้น
นี่เราพูดเรื่องกินกันตอนเที่ยงเลยใช่ไหมครับ
<laughs> หิวละสินะต้องบอกว่าเป็นรถเมล์ที่เป็นสีครีมแดงนะคะก็คือรถเมล์ธรรมดานั่นเองไม่ใช่ปรับอากาศนะคะ
ไม่แอร์นั่นเองฮะ
ในทุกเส้นทางค่ะสำหรับวันที่ 16 สิงหาที่มีการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะจะมีการปิดการจราจรตั้งแต่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าถนนศรีอยุธยาถนนพญาไทรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะถนนวิภาวดีรังสิตค่ะและถนนพหลโยธินรวมระยะทางกว่า 43 กิโลเมตรนั่นเองนะคะส่งผลให้การเดินทางในเรื่องของรถประจำทางขสมก.เนี่ยจะต้องมีการปรับแผนการเดินรถค่ะแล้วก็มีการตัดเสริมในเส้นทางต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนด้วยนะคะดังนั้นในวันดังกล่าวค่ะขสมก.เองจึงยกเว้นค่าโดยสารสำหรับผู้ที่จะใช้บริการรถเมล์ธรรมดาสีแดงครีมเป็นแบบนี้ สีแดงครีม อันนี้เป็นชมพูนะไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะต้องเป็นแดงๆครีม
ไม่ใช่อันนี้ ใช่ครับส่วนของรถปรับอากาศที่เป็นยูโร
นะคะ
2 สีส้มนะครับแล้วก็รถของรถร่วมบริการทุกประเภทยังคงมีการเก็บค่าโดยสาร
ปกติ
เมื่อกี้สาย 8 เป็นรถร่วม
รถร่วมอะไรก็ปกติ
นะฮะและเป็นรถ นี่ฮะยูโร 509 อันนี้ก็เก็บปกติเพราะว่าเป็นรถยูโร 2 นะครับผม
นะคะอย่างไรก็ตามก็ลองสอบถามไปทางขสมก.ได้นะคะเรื่องราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ
อย่างเงี้ย43อย่างนี้ครีมเอา63อย่างนี้
63 สายตาสั้นหรือสายตายาวคะน้องพ
สายตาสั้นครับเพราะยังเป็นเด็กอยู่พี่ปังสายตายาวเพราะว่าแก่แล้วครับ
ี <laughs> เปิดเองปิดเองนะ
ช่วงนี้ขอชงเองกินเอง
ดูหน้าตาดิฉันไม่อยากจะบอกให้คุณผู้ชม SMS มา
ว่า
ใครหน้าเด็กกว่ากัน
วันนี้ผมหน้าเด็กมากเพราะว่าทีมงานแต่งหน้าให้หน้าเด้งมากเด้งเวอร์นะครับผม
ที่สุด เด้งไปถึงปัตตานี
แรงไปนะครับผม
<laughs>
มาปิดท้ายที่ข่าวเรื่องของการจราจรกันบ้างนะครับก็เป็นข่าวที่อยู่คู่คนกรุงเทพมาช้านานนะครับกับการจราจรเนี่ยบางทีก็เคลื่อนตัวดีบางทีก็ชะลอตัวบางทีก็ติดขัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้มีหนึ่งข่าวที่จะมาแจ้งคือจะมีการปิดการจราจรนะครับเพื่อต้องบอกว่าติเพื่อก่ออันนี้คือปิดเพื่อพัฒนาต่อ
ที่สุด
เราจะมีการสร้างนะ
วันนี้คุณมีสาระมากจนดิฉันตกใจดิฉันตกใจอะค่ะ
วันนี้ขอสาระ คือวันนี้ขอสาระไม่เล่นนิดนึงเพราะว่าเหนื่อย
เออดิฉันก็ว่าอย่างนั้นล่ะ
นี่ผมเพิ่งนั่งรถกลับมานะครับจาก
ต่างจังหวัดเลยใช่ไหม
ไกลมากเลย
น่าเห็นใจมาก
หาดใหญ่ 13 ชั่วโมงนั่งนั่งนอนนอนตื่นตื่นหลับหลับ ตอนนี้เลยเสียงหายเลยนะครับคือจะเป็นการปิดเพื่อก่อ
ค่ะ
ปิดการจราจรบริเวณเส้นจรัญสนิทวงศ์เพื่อจะก่อร่างสร้างความเจริญในการทำรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทยนะครับหรือว่าทำรถไฟฟ้านั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวนี้กันเลยครับ
ค่ะ
สำหรับนะครับผมการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนั้นหรือว่ารฟม.แจ้งว่ากิจการร่วมค้า SHUN ผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อบางพระสัญญาที่ 3 นั้นจะมีการดำเนินงานปิดฝาบ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดินและเทคอนกรีตคืนสภาพผิวจราจรจึงมีความจำเป็นต้องเบี่ยงจราจรถนนจรัญสนิทวงศ์ขาออกในวันที่ 10 ถึง 15 สิงหาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับถึงวันที่
ค่ะ
15 สิงหาคมนะครับเวลา 4 ทุ่มถึงตี 5 นะครับบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ 23/1 ซึ่งกรณีที่มาจากแยกบรมต้องการไปแยกท่าพระให้ตรงไปใช้เส้นทางปกติกรณีที่มาจากแยกท่าพระต้องการไปแยกบรมให้เบี่ยงจราจรบริเวณซอยจรัญ 21 จากนั้นตรงไปแล้วเบี่ยงออกบริเวณซอยจรัญ
ค่ะ
23/1 มุ่งหน้าไปแยกบรมเพื่อจะได้ปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถทุกท่านด้วยนะครับทั้งนี้การเบี่ยงการจราจรนั้นนะครับอาจทำให้ผู้ใช้ทางไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่นักนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถจะเช็คการจราจรได้นะครับโดยตัวคุณเองที่
อืม
bmalivetraffic.com เช่นเดียวกันครับ
ค่ะหรือว่าติดตามการรายงานสภาพการจราจรจากทีมงานของ MetroTV ของเรานะคะในทุกช่วงข่าวค่ะเราเป็นสถานีเดียวที่มีการรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์นะต้องบอกแบบนี้เราเห็นภาพกันชัดๆเห็นภาพกันจริงๆใช่ไหมคะคุณ
ก็เดี๋ยวติดตามได้ในเวลาประมาณบ่าย 2ก่อนจบรายการ
ค่ะ
บ่าย 3ต้นชั่วโมงครับ4โมงกับผมเอง5โมงกับผมเองด้วยเช่นเดียวกันทุกชั่วโมงเลย
นะคะ นะคะ
บางคนบอกว่าอยากดูนะพอเจอพีปั๊บเปลี่ยนช่องเลยดีกว่าไหมอย่าเพิ่งเปลี่ยนครับ
<laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ว่าสาระความรู้เธอแน่นนะ
ผมวิ่งมาแล้วครับผมทั่วกรุงเทพ
ทุกไปทำอะไรคะ
วิ่งไปขอยืมพี่ผมช่วงนี้ผมช็อตมากเลยพี่ยืมตังค์หน่อยช่วงนี้ก็เลยรู้เส้นทางเป็นอย่างดี
ดิฉันนึกว่า
แล้วก็วิ่งหนีด้วยเวลาเจ้าหนี้มาตามอุ้ยมาทางนี้ต้องเลาะไปทางนี้แล้วจะไม่ติดอะไรอย่างนี้
ขับรถรับจ้าง เออ
นี่คือมุกนะครับเรื่องจริงไม่ใช่อย่างนั้น
นี่
เรื่องจริงคืออย่างนั้นแหละฮะ
เรื่องจริงเป็นแบบนั้นล่ะ
ใช่วันนี้รู้สึกตัวเองป่วยมากเลย
เออ
พี่ปังต้องบิวนิดนึงนะบิว
ดิฉันก็บิวคุณอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
นะต้องบอกว่าสาระความรู้เต็มเพียบแล้วค่ะกับเราสองคนนะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามีหลากหลายเรื่องราวในแต่ละสำนักงานเขตมาฝากกันค่ะรวมถึงพี่ๆฮีโร่อึ้งทึ่งเสียวไม่ธรรมดานะคุณ
ใช่
วันนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ
ตอนนี้พักสักครู่ครับ